เมนูยำหัวหมูจ้ะพี่น้องยำหัวหมู หัวหมูหนึ่งกิโลนะจ๊ะพี่น้องพริกหนึ่งขีด แล้วก็มีผักชีพริกหั่น แล้วก็มะนาว น้ำปลา ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็จะมีแครอท หอมใหญ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็แตงกวา
หมอหน้าอยากให้กล้วยตัวนี้มันบ่
มื้อนี้ยำบักอ่ายำหัวหมูจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
ตัวนี้ละกล้วยไข่ มันหักมือใหญ่
หัวหมูที่ลวกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องหนึ่งกิโล พริกหนึ่งขีดพริกตำ
แกงเค็ดมีปลา
มะนาวห้าลูก
ต้มเนื้อมียำหูหมู
แล้วก็แตงกวา ครึ่งกิโล เราก็มาเบิ่งวิธีการยำกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
เอาบ่นี่กล้วย บ่เอาเออบ่เอาก็อย่าเอา บ่ได้ว่ามี
เราก็จะมายำกันเลยจ้ะพี่น้อง สู่แซ่บ น่าหาลูกด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ มันจังค่อยสิสมดุลกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ลูกบ่ใหญ่ปานใดพอประมาณเนาะจ้ะพี่น้องปานกลาง
อันนี้ฮะโดนัทนะเออโดนัท
ยำหัวหมูที่อร่อย สูตรเด็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ
โดนัทหนึ่งถุง เดี๋ยว อะไรอีกบ้าง
ยำหัวหมูใส่แตงกวาเมนูนี้ก็อร่อยนะจ๊ะกับแกล้มกะสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ก็จะมีน้ำตาลหนึ่งทัพพี แล้วก็น้ำปลาอีก ทัพพีครึ่ง แล้วก็ตามไปด้วยพริกที่เฮาตำไว้เนาะจ้ะพี่น้อง รสเด็ดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ จี๊ดจ๊าดโอ้ยน้ำลายไหล กินน้ำกับน้ำลายไหลนำเนาะจ้ะพี่น้อง ยำหัวหมูจ้ะพี่น้องยำหัวหมู แตงกวาครึ่งกิโล หัวหมูหนึ่งกิโลเนาะจ้ะพี่น้องกับสิประมาณนี้เครื่อง
มันหลายอย่างไม่ตามมันก็ลืม เอาตังค์มาทอนสี่สิบบาทหยิบตังค์มาสี่สิบบาทแล้วก็เปิดไฟน้ำมันเลย
ปรุงเลยจ้ะพี่น้อง
ห้าบาทจ้าสีเหลืองสิบบาทนะคะ ตังทอนค่ะ
ยำหัวหมูจ้ะพี่น้องยั่วๆ
ทอนสี่สิบนะคะ
ผักรวมๆกันแล้วก็จะประมาณโลโลขีด ทั้งแตงทั้งหอมเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็สิเบ็ดเสร็จก็สิประมาณโล โลหนึ่งขีดทั้งหมดเนาะค่ะพี่น้อง แขนกันใหญ่อุบาท บ้างกอก โอ้ ส่วนแสบเลยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่หอมลงไปจ้ะพี่น้องใส่แครอทใส่เอ่อหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยเปรี้ยวปากพี่น้องจ้าเห็นยำ น้ำลายไหลยั่วๆเลยพี่น้อง ยำหัวหมูใส่แตงกวา ยั่วๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ผักชีลงไปจ้ะพี่น้อง ถ้าขึ้นฉ่ายนี่หอมสุดยอดจ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้บ่มีขึ้นฉ่ายบ่มีนะจ้ะพี่น้องได้แต่ผักชี ก็จะได้ยำหัวหมูอร่อยอร่อย โอ้ยสุดยอดแสบเลยจ้ะพี่น้อง
ต้มก็ได้ กินไม่ต้มนะ บอกเอาตัวนี้นะมาต้มนะ
มือกล้องน้ำลายไหลเลย
ถุงหนึ่งสามสิบบาท
โอ้โห แต่แสบให้ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ
เขาว่ามันหลายอย่างแต่ตัวมันบ่
ยำหัวหมูยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้า
แต่มันเป็นหน่อใหม่เขาก็เลยใส่หลายเพราะว่าหน่อใหม่เฮา
สูตรป้าควรคนรักเกษตรเนาะจ้ะพี่น้อง
เฮาก็เลยบ่ได้ไปขีดทาง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าควรคนรักเกษตรนี่เด้อค่ะเด้อพี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปอีกเนาะค่ะพี่น้องจ้าป้าควรสิได้ มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมอีกสิเป็นคลิปอีหยังต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าควรนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า